อะไรกัน <laughs> เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามานั่งเล่น เกมที่มีชื่อว่า Muck นะครับวันนี้เรามานั่งเป็นเกมพูดเลยนะครับ เป็นเกมที่สร้างโดยยูทูบเบอร์ชื่อดังเขา สร้างเกมนี้ขึ้นมาเป็นเกมง่ายๆฮะ <laughs> ง่ายจริงแต่วันนี้เราจะมานั่งเล่นกันนะฮะขออธิบายเกมนี้คร่าวๆก่อนเกมนี้นะฮะมีบอส4ตัว บอสตัวแรกชื่อว่า Big Chunk นะฮะเขาเป็นตัวที่เป็นก้อนหินนะฮะสูง15เมตรถือ กระบอง ไล่ตีเรามั้งนะบอสตัวที่2นะฮะชื่อกอง มันชื่อกองจริงๆนะเขาเป็นกอบบินนะฮะถือดาบคู่2มือกำลัง เขาสามารถโยนดาบได้แล้วก็ปล่อยคลื่นดาบและที่สำคัญเขาสามารถ Starburst Stream ได้ด้วยแล้วก็นะฮะตัวที่3เป็น Chunky Guardian นะฮะเป็นก้อนหินเหมือนกันแต่ว่าก้อนหินเนี่ยตัวนี้สามารถปล่อยเลเซอร์ออกมาจากหน้าอกได้แล้วก็บินได้ด้วยนะเกมนี้ก้อนหินโคตรขี้โกงเลยตัวสุดท้ายนะเป็นมังกรสีเขียวหน้าตาจิ้มลิ้นนะเราจะได้สู้กับมันตอนจบเกม จะได้สู้หรือเปล่าเนี่ยจะจบเกมได้หรือ วันนี้เราจะมาเล่นแบบโหมดเกมเมอร์นะครับผมมี trick แบบเยอะมาก ผม อันเรียกได้ว่าเซียนเลยดีกว่าเดี๋ยวดูไอ้นี่จะเวลาการเล่น เนี่ยโคตรเซียนอ่ะเข้าเกมมานะฮะเขาจะให้เราหาหินแต่ว่าผมจะไม่หาแล้วว่าผมเก่งมากเอาไม่เชื่อไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อดู พอเรามีหินเดี๋ยวเราจะเอาหินนะฮะไปตัดไม้พอเรามีต้นไม้นะเราก็จะคราฟเพื่อไปตัดหินอีกทีหนึ่งงงไหม ผมมีนะฮะวิธีในการที่จะทำให้เราตีต้นไม้เร็วขึ้นนะฮะถ้าเรากดคลิกรัวๆเนี่ยจะ โอ้ช้าๆเราต้องคลิกแล้วสับฮะแบบ PB อันนี้มั่วอันนี้มั่วคลิกแล้วสับแบบปึ๊บ อย่างงี้ฮะ พูดเนาะ โหบอกแล้วเซียนเนี่ยไม่เชื่อดูไม่เชื่อดู จะโชว์อะไรนักหนาโอเค เอาละฮะ ลืม เอาลืมอีกแล้ว โอเคประมาณนี้ฮะเราได้ต้นไม้มาแล้ว27ต้นบ้าเปล่าเราจะได้เอาไปทำแบบเครื่องมือฮะ ในการเอาชีวิตรอดโอเคเผลอไปแป๊บเนี่ย บ่าย 3แล้วนะอุ้ยนั่นไง กอบบิน เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ก่อนนะฮะเป็นต้นไม้เกมนี้เนี่ยจำเป็นมากฮะแล้วมันมีหลายพันด้วยกูพูดทำไมเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน ผู้ชมเห็นตรงนั้นไหมฮะเล็กๆตรงนั้นอ่ะอันนั้นคือ เรือนะฮะเรือโจรสลัดที่เราจะเอาไปใช้จบเกมกันเดี๋ยวเราจะต้องไปหาของมาเพื่อซ่อมเรือนะฮะไม่ยากไม่ยาก และเห็นตรงนี้ไหมฮะนี่ก็คือ รูปปั้นก้องนะฮะเป็นมันชื่อก้องจริงๆนะช่วยดูเนี่ย เห็นไหมก้อง ผมไม่ได้ล้อมันอ่ะ นะมันชื่อก้องนะเป็นบอสตัวที่2ที่ผมพูดถึงอ่ะ เป็นตัวที่สามารถไอ้นี่ได้อ่ะอะไรนะ เขาเรียกอะไรวะ Starburst Stream อ่ะ โอเคฮะตอนนี้เราได้ เครื่องมือมาแล้วนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะเข้าไปเปิดหีบในบ้านหลังนี้กันที่จริงไม่ต้องตัดไม้ทางเข้าก็ได้นะฮะเราสามารถทำนี้ได้ ใช่ครับเราสามารถเปิดได้จากอีกฝั่งหนึ่งมันมีขวานแล้วนี่หว่าจะคราฟไปทำไม เอ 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 อืม อืม เอาละหลังจากที่ผมได้ทำการสังหารหมู่ครอบครัววัวตะกี้นะผมก็ได้เนื้อมา4ก้อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเผาเนื้อกินกันอ๋อแล้วตรงนั้นนะเป็น monster ฮะ monster ตัวนี้มีชื่อว่า หินนะฮะ ดูดิมันเป็นอะไรอะนะฮะ แล้วก็ monster ตัวนี้นะฮะจะแพ้ทาง pickaxe มากๆถ้าเราตี pickaxe เนี่ยมันจะเจ็บจนร้องโอดโอยเลยนะฮะไม่เชื่อดูนะเดี๋ยวจัดการตีนี้เลย โดนไป90นี่ไง โอ้ โดนไปนะฮะเลยพวกนี้นะฮะไอป๋อเรียกมันว่าจิงโจ้ฮะเดี๋ยวเราจะตัวนี้เป็นตัวที่สู้ง่ายมากฮะ ถ้ามันมากันทีละตัวนะนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ไงคืนแรกก็จะประมาณนี้แหละฮะ ไอ้เหี้ยครับตัวที่ผมพูดถึงบอสตัวแรกนะฮะก้อนหินสูง15เมตร ที่อะไรนะถือกระบองไล่ตีหัวเรานะฮะ เดี๋ยวค่อยยุ่งเดี๋ยวค่อยยุ่ง มันมาแล้ว โอ้โหชิบหายแล้ว อุ้ย นะฮะบอสตัวนั้นแหละนะที่ผมพูดถึงนะฮะก้อนหินสูง15เมตรนะฮะเขาสามารถนะเขาสามารถอุ้ยเกือบโอ เคเราจะ หนีแล้วกันเนาะ คงไม่สู้หรอกตัวใหญ่ขนาดนั้น มันสามารถกระโดดนะฮะส่งก้อนหินมาทำลายเราได้แต่ว่าถ้าเราเอลดีพอเราก็จะหลบมันได้นะฮะซึ่งผมเอลดีมากๆไม่เชื่อดูไม่เชื่อดู ใครจะไปรู้เนาะ ว่าจำนวนการเล่นสื่อถึงความเอลดีวูไม่น่าไปอัญเชิญมันเลย เราเข้าถ้ำเนี่ยเหรอฮะเข้าถ้ำเท่ากับรอดครับ เชื่อผมไหมเนี่ย ข้างในถ้ำก็จะมีนะฮะ Hammer Sharp แล้วก็ต่างนะฮะมันไม่รับประกันมึงเปิดอีกอะ Hammer Sharp เนี่ยนะฮะเราสามารถเอาไปครับค้อนได้นะฮะ ค้อนเนี่ย เราก็จะ เอาชีวิตรอดได้ง่ายมากๆเลยล่ะแต่ตอนนี้ขอวิ่งก่อนวิเจออีกเสาหนึ่ง นี่ไงที่ผมพูดถึงนะฮะบอสตัวที่3ของเรานั่นก็คือบอสก้อนหินยิงเลเซอร์นั่นเองนะฮะไม่เชื่อดู แหมตัวนี้สีแดงไปเฮ้ย โอ้เชิดโอ้เชิดโอ้เชิดชิบหายละ โอเคผมเจอบ้านนะฮะฉะนั้นผมจะไป เก็บของที่บ้านก่อนนะแล้ว ก็จะไปเก็บหินทีหลังนะ <laughs> ไอสัตว์ไอ้กูชิบหายอ่ะ เฮ้ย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 เก็บของนะเก็บของ โอเคในนี้มี แอปเปิลพายแอปเปิลพายเพื่ออะไรวะ ดู เจ๊เอ๋ โอ้ ธรรมดาน้อง เนี่ยวันนี้ก็มาเล่นๆกันอยู่แล้วฉะนั้นเราจะสู้ไอ้พวกนี้โชว์กันเลยแล้วกันนะฮะนี่เสาร์นี้นะฮะเราก็สามารถนะฮะที่จะสู้ได้แล้วเราก็จะได้ของ drop มาเป็น perk นะฮะ ถ้าสู้ได้อะนะหาของในบ้านก่อนเพราะในบ้านเนี่ยฮะจะ drop ของดีมากๆต้องไม่ลืมนะฮะที่จะเข้าไป loot ของ ปื๊ดปื๊ด เลยขวานะฮะมา2อันเลยรวมเป็น double ขวาสีฟ้ามาไทยห้องใจบอกเธอ เองนี้เสาร์นี้นะฮะที่ผมเคยบอกไปนะฮะว่าถ้าเราตีแล้วเนี่ย เราสามารถนะฮะที่จะได้ของดีมากๆซึ่งผม จะตีให้ดูนะฮะว่ามันตีง่ายขนาดไหนอันนี้เป็นมอนตัวแรกของเกมเลยนะฮะมันง่ายมากถ้าเรามีเอวที่ดีเราก็สามารถที่จะสู้กับมันได้ง่ายมากๆเช่นกันนะฮะ วิธีสู้ง่ายมากเลยครับจุกซ้ายจุกขวาแค่นี้เลยก็ได้แหละ ว้า ตีจิงโจ้ได้หมูตัวนั้นมีอีกเสาฮะเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่า วิธีการไปที่เร็วที่สุดนะฮะคือการเดินเฉียงนะฮะแล้วก็กระโดดแล้วก็วิ่งด้วยแล้วก็ตีลังกาอีกแล้วเดี๋ยวไอ้นี่เนี่ย อะไรไม่รู้ โอเคนะฮะตรงนี้เป็นนะก๊อบบินนะฮะเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องใช้เอวนิดนึงนะฮะในการที่จะ สู้กับมันนะฮะเว้นแต่ว่ามันจะตีแรงขนาดนี้ ตีแรงยังวะพิทักษ์เราฮะ เปล่าวะเมื่อกี้เพิ่งตีกูนี่หว่าชิบหายแล้วอย่า ที่เราเล่นไปตะกี้นะฮะคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นบอสเกือบทุกตัวแล้วยกเว้นมังกรนะฮะกับไอตัว เขาเรียกอะไรนะ คิริโตะแบบก๊อบบินนะ Starburst Stream นะฮะเดี๋ยวเราจะไป หา summon ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะฮะ ผมจะมาสอน trick วิธีการสู้บอสนะฮะบอสตัวแรกของพวกเรานะฮะบิ๊กชางนะฮะวิธีการสู้กับมันเนี่ยโคตร ง่ายนะฮะในทางทฤษฎีเดี๋ยวเราจะมาดูกัน บอสนะฮะจะมีโจมตีอยู่2 phase นั่นก็คือ phase กระโดดกับ phase กระโดดนะฮะ phase กระโดด phase กระโดดกับ phase ตวัด ใช่ฮะ2 phase นี้อันตรายมากครับพอมันจะกระโดดนะฮะให้เรารีบถอยให้เร็วที่สุดนะฮะแล้วมาอยู่หลังต้นไม้ครับ นี่พอเรามาอยู่หลังต้นไม้เศษหินที่มันลอยมาเนี่ยมันจะไม่โดนตัวเราครับระหว่างนี้ตอนที่มันชาร์จอยู่เนี่ยกูโดนอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ชิบหายละ โอเคนะฮะมันเริ่มถางป่า จะหมดแล้วเนี่ยเป็นที่เรียบ พูดอะไรวะนี่นะฮะเราก็จะตีมันไปเรื่อยๆนะฮะพอมันตวัดดาบเราก็มาอยู่ข้างหลังฮะ นี่ แล้วเราก็ตีนะครับยาวๆไปยาวไป ฮะวิธีการตีที่เร็วก็คือการสับอาวุธนะฮะมันจะกระโดดแล้วฮะอยู่หลังต้นไม้ สำหรับบอสตัวต่อไปที่ผมจะพาทุกคนมาตีนะฮะ มันชื่อว่ากองนะครับเป็นนั่นแหละที่ผมพูดบ่อยๆนะว่ามันคือคิริโตะเวอร์ชันกอบบินนะฮะเดี๋ยวพาไปดู วิธีสู้กับมันเนี่ยง่ายง่ายกว่าบอสตัวแรกอีกนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกัน เราจะใช้แค่หินนี่แหละฮะเพราะเราเก่งมากไม่เชื่อดูไม่เชื่อดู เราเจอแล้วฮะ บอสตัวที่2นะฮะคิริโตะเวอร์ชันกอบบินนั่นเองพูดอะไรบ่อยเนี่ย อู้เราเจอสองเสาเลยนะฮะนี่คือเสานะฮะที่อัญเชิญบอส Starburst Stream นะฮะเดี๋ยวพาไปดูวิธีสู้เนี่ยเราต้องลากเข้าป่าฮะล้อเล่นล้อเล่นวิธีสู้เราต้อง ลากมาที่อะไรก็ได้ฮะที่เราสามารถเป็น cover ได้ชิบหายแล้ว นี่ฮะนี่ฮะ อะไรอะ เขาจะมี3 phase นะฮะ phase ด้วยกันทั้งหมด3 phase คือ phase วิ่งเข้ามานะฮะแล้วก็ Starburst Stream ใส่กูตายเลยก็ได้ นะฮะนับเป็นโชคดีของพวกเราที่เราได้ธนูแล้วก็ นี่ฮะขวานนะฮะดีมากเลย แล้วก็สำหรับบอสตัวที่2นะฮะวิธีการสู้นะฮะเราก็จำเป็นที่จะต้องมีนะฮะที่กำบังดีๆสักที่หนึ่งนะฮะพอเขาจะ Starburst Stream เสร็จแล้วให้เราหลบไปอยู่ข้างหลังเขาครับแล้วก็ตีนะฮะใช้จังหวะนี้ในการตีฟรีนะฮะเราจะเสียเลือดนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยถ้าเราไม่ตายก็ดีแล้ว กูยังไม่ยอมแพ้มึงหรอกนะไอ้สัตว์ กูจะต้องฆ่ามึงให้ได้เว้ยไอ้กอง เจอแล้วฮะวิธีที่ดีนะฮะกว่าการที่เราไปหลบหลังต้นไม้ก็คือการหลบหลังนี่นะฮะ กล่องหีบนะฮะซึ่งหีบเนี่ยมันไม่มีวันพังฮะเราต้องหลบหลังหีบนะให้ทันก่อนที่เขาจะนะฮะปามีดใส่เราฮะ ที่จริงแล้วก่อนที่เราจะสู้บอสนะฮะทุกตัวนั่นแหละเราต้องมีของ แบบว่าเช่นชุดเกราะก่อนหรือไม่ก็นะฮะเป็นดาบอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้ผมโคตรเซียนไงผมก็เลย ใช้นะฮะแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง นี่ไง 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 อย่าลืมที่จะกดชิปวิ่งด้วยนะฮะเนี่ยพอมันจะปาดาบให้เราเข้าไปอยู่ใกล้ๆตัวมันนะ <laughs> เพื่อที่จะได้รับดาบแม่งเต็มๆเลยจะได้ไม่ต้องทรมานหรือกูจะเลิกทำดีวะกู ตัดจบแล้วไป หาข้าวกินดีไหมเนี่ยมานั่งทำอะไรวะเนี่ย น้ำเปล่าสดชื่นดี ผู้ชมรู้อะไรไหมฮะ ที่จริงแล้วนะฮะ ฝั่งขวาล่างเนี่ย มันก็จะบอกวิธีการเล่นอยู่นะฮะ ที่จริงคุณผู้ชมไม่ต้องดูผมก็ได้ ผมรู้สึกว่า กูเล่นอะไรลงไปวะ กูเสียเวลา ไปทำไมเนี่ย ตอนนี้นะฮะผมก็เริ่มที่จะมีชุดเกราะมากๆแล้วนะฮะ ชุดเกราะของผมนะฮะ ถ้าเราใส่ชุดเกราะนะครับ มันก็จะเพิ่มอยู่ตรงมุมขวาล่างนะฮะ เป็นขีดขาวๆเล็กๆนะฮะ ใช่ครับ ชุดเกราะของผมเนี่ย มันเพิ่มนิดเดียวนะ ก็เพราะว่าผมใส่แค่หมวกกับรองเท้านะ แต่ความจริงแล้วอย่าไปหาใส่กันนะฮะ ใส่หมวกกับรองเท้าเนี่ยไม่มีใครก็ตี เล็บขบหรือว่าโอเคนะฮะ ตัวนี้มันสามารถปล่อยเลเซอร์ได้ด้วยฮะ ฉะนั้นเราจะต้องหาที่กำบังดีๆฮะ เช่นหลังต้นไม้หรือว่า เช่นหลังเสาเป็นต้นนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้มันยิงเลเซอร์ใส่เราได้ และเลเซอร์เนี่ยโคตรแรง เมื่อกี้ก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมอุ๊ย โอเคนะฮะ ตอนนี้เรามีชุดเกราะแล้วเราก็เริ่มที่จะถึกขึ้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการจัดการ เจ้า Guardian ตัวนี้กันนะฮะ เป็นบอสตัวที่3วิธีการนะฮะ เอา summon มันมาฮะ summon มาชาร์จเลเซอร์ฮะ เราหลบหลังต้นไม้ปื๊ด เห็นไหมครับ เป็นไงฮะ หลังต้นไม้เนี่ยโคตรของดี มันโดดแล้วฮะ อย่าเข้าใกล้มันนะฮะตอนมันโดด แล้วพอมันโดดเสร็จมันก็จะปล่อยพลังด้วยนะฮะ เราก็อย่าเข้าไป มันชาร์จพลังอีกแล้วฮะ มันชาร์จพลังอีกแล้ว นั่นแหละครับ เป็นวิธีการตัดไม้นะฮะ มันโดดแล้ว โอ้ โอเค โอเค อย่าเพิ่งสับเลยดีกว่า มีสมาธิกับการหลบอะโอเค มันยิงฮะ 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 มันยิง มันยิงแล้ว ยิงแล้ว ครับสำหรับวันนี้ก็คง อีเหี้ยสำหรับวันนี้ก็คงจะสาธิตได้เพียงเท่านี้นะฮะ บอสตัวที่4มังกรเขียวตาบนโปนะงั้นเดี๋ยวเอาไว้ ก่อนแล้วกัน รอเล่น multiplayer พร้อมเพื่อนดีกว่าฮะสำหรับวันนี้ก็คงจะ โอ้ยหงุดหงิดว่ะ ไปแล้วเด้อ
That you were my ride or die, but leave me for a new guy. I guess that I was wrong about forever.